แม่บอกให้ลูกสาวอายุ 14 ปีเล่นแอปพลิเคชันหาคู่พอหนุ่มเข้ามาจีบก็ลวงให้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งสุดท้ายรีดทรัพย์ค่ะ เป็นภาพขณะที่ตำรวจบก.ปคม.ไปจับกุมนางสาวชมพูนุชอายุ 36 ปี นายบุญยฤทธิ์อายุ 57 ปี นายกันนเรศอายุ 49 ปี หลังสนธิกำลังเข้าจับกุมตัวที่บ้านพักอำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีต่อเนื่องอำเภอเมืองสิงห์บุรีจังหวัดสิงห์บุรีของกลางเป็นทรัพย์สินอย่างเช่นโฉนดที่ดินสร้อยคอทองคำพร้อมพระเครื่องอาวุธปืนมูลค่าทรัพย์สินที่ตรวจยึดรวม 4 ล้านบาทคดีนี้มีผู้เสียหายรวม 4 คนที่ถูกหลอกเข้าแจ้งความดำเนินคดีหลังพบว่ากลุ่มผู้ต้องหาวางแผนให้ลูกสาวอายุ 14 ปีพูดคุยกับชายหนุ่มผ่านแอปพลิเคชันหาเหยื่อมากรรโชกทรัพย์ต่อมาพอลูกสาวและชายหนุ่มมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกลุ่มผู้ต้องหาก็จะโทรศัพท์ไปอ้างกฎหมายกระทำชำเราเด็กอายุไม่ถึง 18 ปีเรียกเงินตั้งแต่ 2-4 ล้านบาทต่อคดีแลกกับการยอมความตอนไปตรวจค้นบ้านพักนางสาวชมพูนุชแม่ของเด็กอายุ 14 ปีตำรวจไปเจอหลักฐานคือการนำทองคำของลูกไปขายพอหันไปสอบถามแม่เธอบอกว่าจำไม่ได้ฟังเสียงกันค่ะ
นี่ยังอยู่ไหม
ไม่อยู่อ่ะ
ไปหมดแล้วเหรอ
อันนี้ขอชื่อลูกสาวเป็นคนซื้อแล้ว แม่เอาไปขายนะฮะ
ไม่รู้อ่ะเส้นไหนหนูจำไม่ได้เพราะว่าหนูบางทีมาอยู่ที่หนูไม่ได้ทำงานหนูก็ขายไปใช่
เนี่ย ชื่อลูกสาวถูกไหมฮะ ซื้อเมื่อเดือน7ปี67น่าจะบาทหนึ่งอ่ะ 12.5 กรัม
เพราะอันนี้เขาซื้อใส่เอง
ส่วนนายกันนเรศหนึ่งในผู้ต้องหามีหน้าที่จัดฉากโทรศัพท์ไปแอบอ้างกับผู้เสียหายบอกว่าเขาเป็นตำรวจตำแหน่งผู้กำกับการสภ.ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อร่วมกดดันหนึ่งในผู้เสียหายคดีนี้เป็นหนุ่มใหญ่มีฐานะดีมีครอบครัวอยู่แล้วจึงหวาดกลัวจนถูกกลุ่มผู้ต้องหารีดทรัพย์อยู่เรื่อยๆไม่จบสิ้นรวมเงินที่ผู้เสียหายจ่ายไปเป็นเงิน 8 ล้านกว่าบาทซึ่งหลังจากกลุ่มผู้ต้องหาได้เงินก็จะนำเงินสดไปซื้อที่ดินและทองคำมาเก็บไว้เพื่อหลบเลี่ยงการตรวจสอบเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาอ้างยี่ร่วมกันกรรโชกทรัพย์และร่วมกันฟอกเงินพร้อมอายัดทรัพย์สินไว้ตรวจสอบดำเนินคดีก่อนนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดส่งดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ